ครับผมวันนี้ เพิ่งมาถึงนะครับ ก็มาหาปู่นะครับผม
ก่อนมากับพี่แอดซิด
มาแล้วมาแล้ว
ครับตอนนี้ก็กำลัง
ปู่มาพักอยู่ที่บ้าน
มาแล้วนะครับเรามีคนมานะครับเราไม่มีการร้องไห้ไม่มีดราม่า
ตอนนี้แอดซิดมาฮอดแล้วนะครับทีมงานแอดซิด
โอ้อันนี้มาเฝ้า
มากับบ่าวโจ้กุกกอกแล้วก็บ่าว
ครับผม
นะครับ
แล้วก็พี่ดำนะครับ
โอ้ครับ
พี่ดำครับคือ
อันนี้ปู่กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับผม
ไม่ทันแล้วคนหล่อคนหล่อมาแล้วโอ้ยแบบนี้ต้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ ต้องปรับไปเลยครับ แบบนี้พอแล้วครับ พอแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ ไม่เอานะครับ ชิดนะครับ ชิดมาแย่งผมเลยนะครับ
ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เดี๋ยวปรับไปเลยนะครับ โอ้มีแต่คนมารุมโทรมผมแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณพี่
แต่ว่าอ้อม
พี่นัทด้วยนะครับครับ
อ้อมไปทางอุดร
ปู่ผมมาบ่าย 2
อ้อมไปทางอุดร
อ้อมไป
ป่านนี้คุณย่ายังมาบ่ฮอดครับ
อ้อมไปยัง
เห็นว่าไปส่งไปสักคนนึงครับไถไป
เมื่อวานมาหอดจากโมง
เมื่อวานมาฮอด5 ทุ่มอ้าย
งั้นก็ตามนั้น
มาฮอด5 ทุ่ม
5 ทุ่มแล้วก็ไล่สดต่อ
ลุงก็น่าจะถึงแล้ว
เออ
ใกล้จะถึง
เช็ค
เพิ่นแวะกินข้าวเพิ่นแวะกินข้าว
ผมมาตอนผมอยู่เขาวง
เห็นบอกว่าแวะกินข้าวอยู่เขาวงครับ
งั้นผม
เด็กๆหิวข้าวครับ
อ๋อ
ว่าไงจ้าน้องนิว
ใช่ว่าเพิ่นแวะกินอยู่กาฬสินธุ์นะ
แม่น
แอดมินครับ
นะครับเอามาถ่าย
เอ้าพวกไอ้มาหอดก่อน
ด้วยนะจ๊ะ
คุณหมวยบอกว่าเราเน้นมาก
โอ้จะดูหล่อ
ครับผมอันนี้เราก็มาแวะเวียนมา
มาดู เอา ดูอีกก็ได้ครับดูอีก
นะครับผม
ดูอีกพี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ดูหล่อแล้วกัน โอเคไหมให้ดูแล้วนะ แค่นี้นะครับ
โอ้มีกับข้าว ข้าวปู่ด้วย
ก็มา
กับตันดัมซิ่งนะครับแสนทรัพย์นะครับผมนี่นะครับ
ก็มันแวะกินข้าว
โอ้สงสัยนี้
เรียกง่ายรุ่นน้องหญิงเลย
หมดแล้วนะครับ
ครับ
ให้ดูแล้วตามสัญญาแล้วนะจ๊ะ
ผมถึงบอก
น่าจะยังเพราะว่าคุณแม่กินข้าวอยู่กาฬสินธุ์
นะครับมันสามารถที่จะฆ่าคนก็ได้
โอ้โห
คำพูดเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้คนรักกันก็ได้
ถ่ายคลิปครับ
อยู่ที่ว่านะครับบุคลากร
นี่คือไปจอเพิ่นให้เสร็จ
แบบไหนนะครับใช้หัวใจพูดหรือใช้อารมณ์พูดนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับสิ่งสำคัญ ผมถึงพยายามบอกวันนี้ผมปฏิเสธสื่อนะครับไปหนึ่งช่องนะครับก็คือช่องไทยรัฐนะครับเขาพยายามที่จะขอเป็นส่วนตัวนะครับแต่ผมไม่อนุญาตนะครับเมื่อผมไม่อนุญาตนะครับสื่อก็ไม่สามารถที่จะทำนะครับของผมได้ เพราะผมมีกฎหมายมาตรา 5นะครับตามรัฐธรรมนูญนะครับคือสิทธิเสรีภาพเห็นไหมเขาก็นะครับไม่กระด้างกระเดื่องกับเรานะครับ ที่ช่อง 8เข้ามาเราให้ความเคารพนะพี่สื่อเราให้ความเคารพถ้าพี่เข้ามาแล้วจะทำให้นะครับประชาชนเกิดความเข้าใจกัน ยิ้มแย้มกันนะครับไม่ชักนำกันไปในทางที่ผิด นะครับ เห็นไหมฮะวันนี้นะครับพี่น้องยูทูบเบอร์ก็อธิบายให้ฟังว่าระหว่างที่นะครับที่
ครับมา
ยูทูบเบอร์ไม่สามารถก้าวไปได้
มากับปู่
แล้วสื่อนะครับของช่องไทยรัฐเขาก็บอกว่ามันได้ มันไม่ได้ มันไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าคุณมัวแต่คิดว่ามันไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ
ครับผม คลิปนี้ก็มาถึงก็ได้มา <coughs> สวัสดีปู่มหามุนีนะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ
คุณจะต้องแบ่งฝั่งแบ่งพวก